สวัสดีครับผมอู่ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3นะครับวันนี้ก็มาขายของเหมือนเดิมนะครับมียางเข้ามาใหม่นะครับเดี๋ยวพามาดูชุดแรกก่อนนะครับ ตัวนี้ ถามกันเข้ามาเยอะนะครับ Bridgestone ขอบ 14 นะครับใส่รถกระบะ 195 R14 นะครับ195 R14 ดูลาวิท R624 นะครับดูลาวิท R624 ชุดนี้สัปดาห์ 16 ปี 24 นะครับสัปดาห์ 16 ปี 24 Bridgestone นะครับสภาพใหม่ๆสวยๆนะครับถอดจากที่โชว์รูมนะครับ สีเส้นชัดๆนะครับตัวหนังสือยังอยู่เลยนะครับ ชุดนี้นะครับสี่เส้นอยู่ที่ 8,000 บาทครับ 8,000 บาทพร้อมส่งให้เรียบร้อยนะครับต่อไป 215 70 R15 นะครับ215 70 R15 Bridgestone Duravit R611 นะครับใส่รถกระบะรถตู้นะครับตัวนี้สัปดาห์ 51 ปี 23 ใหม่ๆสวยๆนะครับสีเส้นชัดๆ ชุดนี้เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับสี่เส้นอยู่ที่ 8,500 บาทครับ 8,500 บาทต่อไปเป็นยางใหม่นะครับ205 R15 นะครับดูลวิท R611 โปรโมชั่นนะครับตัวนี้ปลายปี 23นะครับเป็นยางโปรโมชั่น นะครับ205 70 R15 นะครับใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับสี่เส้นอยู่ที่ 9,000 บาทนะครับ 9,000 บาทตัวนี้อยู่ที่ 9,000 บาทต่อไป ตัวนี้เป็นยางใหม่เหมือนกันนะครับยางใหม่ 39.5 R15 นะครับ 39.5 R15 ใส่แทน255 70 R15 นะครับใส่แทน255 70 R15 ครับเป็นเบอร์เทียบนะครับตัวนี้ Dunlop ใส่กับ R Vigo ตัวเก่านะครับ Vigo ที่เป็นขอบ15ตัวเก่าแล้วก็ เป็นรถรุ่นเก่าๆพวก G Wagon แล้วก็ อะไรนะ Sport Rider นะครับ Sport Rider Tiger พวกนี้นะครับจะใช้เบอร์นี้เทียบได้เลยนะครับ39 39.5 R15 นะครับ สี่เส้นอยู่ที่ 11,200 บาทนะครับ 11,200 บาทเป็นยางใหม่ปี 24 นะครับยางใหม่ปี 24 นะครับตัวนี้อ่ะนี่ครับ ปี 24 ต่อไป225 70 R16 นะครับ Dunlop 225 70 R16 เป็นรุ่น AT5 นะครับตัวนี้ใส่รถกระบะตัวเตี้ยรถตู้นะครับเป็นสายแคมปิ้งนะครับใส่ตัวนี้สวยๆหล่อๆเลยนะครับ นี่ครับเป็นดอกลาย all terrain นะครับ all terrain เป็นลาย AT5 ของ Dunlop นะครับตัวนี้ มีโปรโมชั่นอยู่นะครับสี่เส้นอยู่ที่ 11,200 บาทนะครับ 11,200 บาท พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับ Dunlop ต่อไป Dunlop เหมือนกันนะครับ Dunlop 265 70 R16 ใส่รถตัวสูงขอบ16นะครับ Dunlop PT5 นะครับ PT5 ตัวนี้เป็นยางใหม่ปี 23 นะครับยางใหม่ปี 23 4เส้น 9,900 บาทนะครับ 9,900 บาทหมดแล้วนะครับเหลือชุดสุดท้ายแล้วนะครับ ต่อไป 265 70 R16 เหมือนเดิมนะครับ265 70 R16 ตัวนี้จะเป็นโยโกฮาม่านะครับ เป็นรุ่น G056 นะครับ G056 โยโกฮาม่า เป็น HT นะครับ ตัวนี้เป็น HT นะครับ ลายดอกก็จะมีร่องรีดน้ำ4ร่องนะครับร่องใหญ่ๆเลยนะครับ ตัวนี้รีดน้ำดีนะครับ นุ่มเงียบรีดน้ำดีนะครับ สไตล์โยโกฮาม่า ตัวนี้นะครับสีเส้นอยู่ที่ 12,000 บาทนะครับ 12,000 บาท พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรี ตัวนี้เป็นยางปี 23 นะครับ ปี 23 นะครับ ต่อไป ตัวนี้เป็นโยโกฮาม่า G94 นะครับโยโกฮาม่า G94 265 60 R18 นะครับ เป็นยางโปรโมชั่นนะครับ ปี 24 ปี 24 ยางโปรโมชั่น G94 นะครับ นี่นะครับโยโกฮาม่า ตัวนี้เป็น all terrain นะครับ แต่ว่าเสียงเงียบนะครับ เสียงเงียบไม่ดังนะครับ ขับนุ่มด้วยครับ ตัวนี้ใช้ดีมากๆนะครับ รีดน้ำดี ตัวนี้มีโปรโมชั่น4เส้น 17,500 บาทครับ พร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีนะครับผม นี่นะครับโยโกฮาม่า G94 นะครับผม ต่อไป เป็นดันลอปนะครับดันลอป ขอบ 17 นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ 17 เป็นเบอร์ 245 65 R17 นะครับ 245 65 R17 เป็นเบอร์ตรงของไททันตัวสูงนะครับ เป็นเบอร์ตรงของไททันตัวสูง นะครับ สัปดาห์ 29 ปี 23 นะครับ ตัวนี้ ดันล็อกเป็น Made in Japan ด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Made in Japan นะครับ นี่นะครับ Made in Japan จำราคาไม่ได้เดี๋ยว อ่ะโอเค นี่นะครับ เดี๋ยวมาดูลายดอกนะครับ ตัวนี้นุ่มเงียบมากๆนะครับ ดันล็อป สี่เส้นอยู่ที่ 9,900 บาทครับ 9,900 บาท 245 65 R17 นะครับ 245 65 R17 ดันล็อปปี 23 นะครับ Made in Japan 4เส้น 9,900 ราคาไม่แพงนะครับ ถูกมากๆเลยนะครับ ต่อไป ขายตัวไหนต่อดี อ่ะยางรถเก๋งบ้างดีกว่า ดันล็อป185 60 R15 นะครับ ดันล็อป EC 300 ใส่รถเก๋งแจ๊สวีออสยาริส มาสด้า2นะครับ นิสสันมาร์ช ที่เป็นรถเก๋ง เล็กนะครับ ที่เป็นขอบ 15 นะครับ ใส่ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้สีเส้นอยู่ 7,500 บาทนะ7,500 บาท พร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับผม ถอดไฟแดงปาเจโร่ยังมีอยู่นะครับ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เทิร์นล้อเก่าได้ราคาไม่แพงนะครับไททันปาเจโร่ จบให้ถูกๆนะครับผมฟอร์ด อ่ะนี่มีตัวนี้อีก กูดเยียนะครับกูดเยียขอบ 20 นะครับ ใส่รถตัวสูงขอบ 20 255 55 R 20 นะครับ ใส่แทน 265 50 20 ได้เลยนะครับ สัปดาห์ 49 ปี 23 นะครับกูดเยียถอดป้ายแดงใหม่ๆ สวยๆนะครับ สีเส้นยังอยู่ชัดๆนะครับ ตุ่มชัดๆ ถอดจากรถใหม่ที่โชว์รูมนะครับ ใหม่ๆ สวยๆ ทุกเส้นนะครับ ไม่มีตำหนินะครับ ยางถอดป้ายแดงจากที่ร้านผมไม่มีตำหนินะครับ สีเส้นอยู่ที่ 14,000 บาทครับ 14,000 บาทพร้อมใส่ให้เรียบร้อยนะครับผม สนใจโทรสอบถาม 0846923892 นะครับ ร้าน Giant automax ลำลูกกาคลอง 3 นะครับ เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม